ไป 5 4 3 2
เพิ่งบินกลับมา
เพิ่งบินกลับมาครับเมื่อวานครับเมื่อวาน ยังปรับเวลาไม่ค่อยได้เลย
โอ้โห
อยากพูดคำนี้มานานแล้วฮะแบบว่า jet lag อะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นยังไงบ้างคะประสบการณ์ครั้งนี้
ก็ตื่นเต้นดีครับเป็น อีก หนึ่งประสบการณ์ที่รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็จะหาโอกาสได้แบบว่าดีๆแบบนี้ได้ก็ต้องแบบว่าได้รับโอกาสเป็นอย่างยิ่งครับก็รู้สึกประทับใจในตัวเองแล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่ไปด้วยครับ
พี่เก้าเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบบรรยากาศ ตอนแบบไปเดินเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห เอาจริงมันยิ่งกว่าที่แบบว่าเราเคยเห็นแบบว่าผ่านสื่อหลายๆหลายๆสำนักเลยครับจริงมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเป็นเมืองที่อยู่ริมทะเล เป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์หลายๆอย่างไม่ว่าตัวอาคารบ้านเมืองหรืออะไรหลายๆอย่างพอรวมกับบวกกับเทศกาลหนังที่เป็นแบบว่าระดับโลกแล้วก็มีนักแสดงฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยเดินเพ่นพ่านอยู่ทั้งเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบว่ารู้สึกว่า มันเราพาตัวเองมาถึงขนาดนี้ได้ไงมาจุดนี้ได้ไงอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
ตอนแรกภาพที่เราคิดไว้ตอนก่อนที่จะไปมันเป็นเหมือนที่แบบที่ไป
ก็อย่างที่บอกเลยเมื่อกี้เลยว่ามันเกินคาดมากๆภาพในหัวมันมีอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ติดตามงานนี้มาตลอดแล้วเราก็เห็นบรรยากาศแบบว่ามันจะเป็นประมาณไหนเดินพรมแดงเข้าไปดูหนังชิงรางวัลไปแบบว่าเจอพบปะกับเซเลบต่างๆนักแสดงฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราได้ไปเดินเองกับตาได้ไปเดินเองกับตัวเนี่ยเรารู้สึกว่า มัน ทุกอย่างบรรยากาศมันแบบสวยเกินคาดมากๆแล้วแบบทุกอย่างมันรายล้อมไปด้วยแบบแสงไฟต่างๆบรรยากาศงานต่างๆนักแสดงอย่างที่ผมบอกฮะ มันมาทำให้รู้สึกว่าแบบมันเกินที่เราเคยเห็นจริงๆ
บรรยากาศดีเพราะมีคนไปด้วยมั้ย
จริงครับทีมงานเยอะมากที่ไปรอบนี้
เพราะว่าคนก็แซวว่าบรรยากาศโรแมนติกเราก็เลยได้ซีนโรแมนติกเยอะ
ใช่ครับ จริงครับจริง
ได้แหละอยากได้คำนี้
ก็ไป ก็นอกจากทีมงานแล้วก็ไปกับน้องพีพีด้วย
อยากได้คำนี้แหละ
เป็นไงบ้าง
แล้วน้องก็ ผมตอบแทนก่อนน้องเลยละกันว่าน้องก็ทำได้ดีในประสบการณ์ในครั้งนี้น้องก็แบบว่าสวยมากๆน่ารักมากๆฝรั่งเห็นเนี่ยยังแบบ หันหลังเนี่ยทั้งทางเลย
ตอนฝรั่งมองเราเป็นไงบ้างอะ
ใช่ อะไรนะครับ
ตอนที่เห็นฝรั่งมองเขาอะ
ตอนที่ฝรั่งเขามองเรามันยังไงบ้าง
มองผมเหรอ
มองน้อง
มองน้องเราก็รู้สึกแบบ ดีใจดีใจครับ เราก็แบบมองแล้วก็ ดีใจกับน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะคนก็แซว
ใช่เพราะว่า
แบบคอนเทนต์ต่างๆที่เราทำด้วยกัน
<laughs>
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ก็มีเห็นบ้างฮะ จะไม่เห็นได้ไงถ่ายเองฮะ
ไม่เขิน
ครับผมเขินครับเขิน
เขินใครเขาถามว่าเขินใคร
เขินพี่ตากล้องครับ กับน้องนี่เราแบบธรรมชาติอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ครับ
ธรรมชาติเลยเหรอ คือทำอย่างนี้บ่อยเหรอ
ก็เท่าที่เห็นแหละครับ
งั้นก็ไม่ใช่ถ่ายคอนเทนต์นะดิ
หืม
จริงๆมันแปลว่า
ถ่ายเป็นชีวิตจริงนี้หรอ ว้าว
มันก็เป็น moment บรรยากาศแหละครับ ใช่
เพราะคนเขาก็บอกว่าอุ้ยแบบไป
น่ารักใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ
เหมือนหลุดมาจาก เหมือนหลุดออกมาจากนิยาย
น้องน่ารักแหละทุกคนเลยแบบว่ามองทุกอย่างมันดูแบบออกมาจากนิยายอะไรอย่างเงี้ย
เกาก็หล่อนะ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
บอกว่าพอคนแบบแซวเยอะโมเมนต์เยอะอย่างนี้แบบ แฟนๆจะฝันเป็นจริงเมื่อไหร่เอ่ย
หมายถึงเรื่องผลงานใช่ไหมครับ
แล้วแต่พี่เก้า
อ๋อ
พี่เก้าคิดว่าเรื่องอะไรอ่ะ
ก็คงเป็นเรื่องผลงานต่อๆไปแหละครับที่ทุกคนเชียร์ ใช่แบบว่าอยากให้มีผลงานร่วมกันอีกอยากให้มีผลงานแบบนี้ ผลิตออกมาเยอะๆอะไรแบบเนี้ย
แล้วถ้ามากกว่าผลงาน
ครับ ก็คงเป็น ความสัมพันธ์แหละครับ
อุ้ย
ไม่ความสัมพันธ์แบบว่าดีขึ้นเหนียวแน่นขึ้นอะไรแบบเนี้ย
ความสัมพันธ์เท่ากับ
ใช่ เท่ากับ
ยังไงนะ พัฒนาขึ้นไหมคะ
พัฒนาขึ้นสถานะอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
พัฒนาไหม
ก็จากสนิทไปแล้วก็สนิทขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับ
อุ้ยสนิทขนาดนี้เรียก
ยิ่ง ยิ่ง
สนิทขนาดเนี้ย
คนรู้ใจเป็นคำอื่น
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่แบบว่า
ถ้าสมมติเราเรียก เราบอกว่าเป็นคนรู้ใจได้ไหม
ได้ไหมที่พาดหัวอย่างนี้ได้ไหม
สนิทแบบคนรู้ใจ
<laughs> พี่บาดหัวได้ไหม
ไม่
เอาจริงเอาจริงเราสองคนก็ค่อนข้างรู้ใจกันอยู่นะ
พรุ่งนี้พลาดเลยก้าวรับสนิทเป็นคนรู้ใจ
เลย
เอาก็เราสองคนแบบว่าทำงานด้วยกันบ่อยมีโอกาสได้พูดคุยกันบ่อยมากๆไม่ว่าตั้งแต่ทำงานด้วยกันแรกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยยิ่งไปคานเนี่ยมีโอกาสได้แบบ ได้นั่งอยู่ด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันแชร์อะไรกันเป็นปกติอยู่แล้วฮะก็ค่อนข้างมั่นใจว่าพอจะรู้ใจกันพอสมควรฮะ
ความข้อสอบ รู้ใจเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พิเศษด้วย
พยักหน้านะ
พวกพี่พยักหน้าตามกันทำไม
พี่ก็พยักหน้าให้ฟัง
พิเศษสุดๆอย่างเงี้ย
พิเศษสุดๆครับ
แปลว่าตอนนี้เรียกว่าพีพีเป็นคนพิเศษของพี่ก้าว
ก็พิเศษนะ ก็ได้แบบว่ามีโอกาสไปทำงานร่วมกันต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
มันจบตรงที่พิเศษนะไปแล้ว
อ๋อ
พิเศษแล้ว
เออ อะไรนะครับ
ทุกวันไหม
ก็ เกือบแล้วกันครับเกือบแล้วกันบางทีบางโอกาสเราก็แบบว่าต่างคนต่างมีงานที่เป็นแบบว่างานของตัวเองอะไรแบบเนี้ยมีเวลาชีวิตของตัวเองอะไรมีสังคมแบบที่แตกต่างกันออกไปก็เวลาเราใกล้จะทำงานกันใกล้จะมาเจอกันก็จะมีแบบพูดคุยกันทั่วไปปกติทำงานเสร็จแล้วก็จะแบบว่าทักไปขอบคุณกันอะไรแบบเนี้ยอย่างล่าสุดก็กลับคานมา ก็พักผ่อนกันอีกวันน้องก็โทรมาขอบคุณมากที่แบบว่าช่วยดูแลกันและกันอะไรอย่างเงี้ย ทั้งตลอดทั้งทริป
แต่ว่าคำพูดหวานๆเราก็ติดปากกันอยู่แล้วเพราะว่าคุยกันตลอดนะหวานๆแบบนี้
โอ้ถ้าเจอส่วนใหญ่จะตีกันมากกว่า
หรอแต่ในแชทนี่หวานเลย
หวานสุด หวานสุดที่เคยเรียกพีพีเรียกว่าอะไรคะ
ที่รักไหมคะ
ก็คงคำว่าน้องแหละน้อง
น้องพีพีที่รัก
น้องแต่มันก็จะมี
ชอบไหม
มีคำนี้ไหม
ก็คำว่าน้องแหละครับแต่แบบว่าโทนเสียงมันก็จะแตกต่างกันออกไป
อ๋อ ไหนลองลอง
ยังไงมี5 4 3 2เราไม่
น้อง
เอา
อันนี้เวลาน้องดื้อครับเวลาอันนี้น้องดื้อ
แล้วตอนน้องน่ารัก
ตอนน้องน่ารัก
ก็น้อง อะไรประมาณนี้แหละครับ
พี่ก้าวหูแดงอ่ะ
ดูพี่ดิ
ชอบน้องตรงไหนบ้างคะชอบน้องตรงไหนบ้าง
ครับ ชอบน้องเก้าตรงไหนบ้างครับ
ไม่ใช่
อ๋อ ก็ชอบที่น้องเป็นคนจริงใจดีครับแล้วก็แบบว่าน้องก็เป็นคนน่ารักสดใสแบบเวลาเราอยู่ด้วยเราก็แบบมีความสุขอ่ะผมก็เป็นคนที่แบบว่าคนละขั้วกับน้องเลย จะเป็นนิสัยค่อนข้างแบบ introvert แล้วแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ พอตั้งแต่ผมรู้จักกับน้องเงี้ยหลายๆอย่างแบบน้องก็ชวนผมพูดคุยบ้างชวนผมมีสีสันอะไรอย่างเงี้ยบ้างกับคอนเทนต์น้องบ้างกับบรรยากาศหลายๆอย่างมันก็แบบทำให้การทำงานร่วมกันเราสองคนเนี่ยมันแบบมันสนุกเพิ่มมากขึ้น แล้วยิ่งได้เจอกันแบบบ่อยๆมันก็แบบว่ามีอะไรให้แบบว่ามาแชร์กันมาเล่นสนุกกันอะไรแบบนี้
อ่ะ
ครับ
โอเค
จะเห็นผลงานคู่ไหมคะ
ผลงานคู่เหรอฮะ ต้องฝากผู้ใหญ่นะก็ตอนนี้ก็มี กับทางแบรนด์ SLC Clinic ครับที่เป็นพรีเซนเตอร์คู่ ครับผมก็ ดีใจมากๆครับดีใจมากๆก็เป็นอีกหนึ่งผลเชียร์ผลสนับสนุนจากพี่ๆน้องๆแฟนคลับของทั้งผมเองแล้วก็ของน้องพีพีเองก็คอยเชียร์กันมาตลอดจนเราได้พรีเซนเตอร์คู่ด้วยกันมา ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมาก
ก็รอลุ้นละครคู่เนาะ
ๆใช่ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ